สั้นเอซีเรื่อง คุณแม่ย้ายโรงเรียนให้ใหม่ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย <sighs> ย้ายโรงเรียนใหม่แล้ว
พี่ย้ายมา
โรงเรียนเก่าไม่เรียนแล้ว
พี่ย้ายมาอยู่โรงเรียน
ใช่เพิ่ง 7:50 เออ
พี่ไปสิงแทนน้องคุณพี่อยากไปเที่ยว
ฉันอยากจะใส่มงกุฎไปด้วย มงกุฎมงกุฎหรือมงกุฎก็ไม่รู้ อ่านอย่างนั้นแหละ ว่ามงกุฎ แล้วกันนะ เผื่ออ่าน ถ้าอ่านผิดเผื่อเพื่อนจะได้เตือน โรงเรียนใหม่อยู่ใกล้ๆบ้านฉันเองเนี่ย จะขับรถไปทำไมเต๊ะ แต่ฉันขับรถมาแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกนะ มันเสียเวลาตั้ง50กว่าๆแล้ว
ชนเด็กชนเด็กด้วย
เอ้ย เธอเนี่ยเดินเร็วๆหน่อยสิ เดินขวางทางฉันอยู่นั่นแหละ อุ๊ย ขอโทษที โอ้ย ฉันจอดผิดทุกที่เลยอะ แล้วโรงจอดรถทำไมมันไปอยู่ตรงนั้นล่ะ ฉันก็มองไม่เห็น เอ้ย ฉันไม่อยากจะขับรถมาเลยก็เพราะแบบนี้แหละ เห็นไหมคนอื่นเขาเดินมาโรงเรียนเอา คนอื่นอยู่บ้านใกล้ๆ แล้วฉันจะขับรถมาทำไม เดี๋ยวนะ รถคันสีแดงมันของใครอะ
ของท่านผอ.ไอ้ผมสีฟ้า พี่ต่อยท่านผอ.บอกว่าให้นักเรียนผมยาวได้
No ไม่ต้องพูดจ้ะ
ให้เรียนให้ผมยาวได้แต่ห้ามย้อมสีผม
ไม่ คนอื่นยังยอมได้เลย
ไม่มีใครย้อมเลย
อย่าพูดเขาจะพูด
ไม่มีใครย้อม
เข้าโรงเรียนดีกว่า โรงเรียน เดี๋ยวฉันขอออกไปดูข้างนอกก่อนนะว่ามันน่ะใหญ่ปะ อู้โรงเรียนก็ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เอง
มีชั้นสอง
เองก็มันก็จัดอันนี้ด้วยจัด ไม่รู้
ย้ายโรงเรียนใหม่อุ๊ย
อุ้ยมีเพื่อนเยอะจัง
ขอโทษทีนะ ไม่เป็นไรจ้า
ไม่มีคนย้อมสีผมด้วยนี่หว่า
ฉันอยู่ แม่บอกว่าฉันอยู่ห้อง ฉันอยู่ม.1นี่นา ฉันอยู่ห้องม.1/
ม.1/1
1/1
ติงติงเด็กหญิง
อายทุกคนเด็กใหม่
เด็กใหม่เองก็ต้องแนะนำตัว
โอ้ เด็กใหม่อ๋อ โอ้ ผมสีฟ้าเธอในห้องนี้อ่ะ
สวยมาก สวยมาก
ไม่มีใครย้อมผมสีฟ้าเลยนะ
นี่ไงไอ้นี่ไงย้อมผมม่วง ไอ้ผู้หญิงสองคนไอ้ผู้หญิงผมน้ำเงินด้วย
แต่ว่าฉันย้อมสีน้ำเงินนะ ถ้าเธอย้อมสีน้ำเงินเธอก็ไปย้อมสีให้มาเหมือนเพื่อนพวกนี้อ่ะ เธอก็ด้วยนะยาย่า
พี่เปิดเพลงให้ฟัง
ไอหัวม่วง แกไปย้อมสีผมมาใหม่เลยนะ
พี่เปิดเพลงอะไรก็ได้ไม่รู้มันขึ้นมาเอง
เฮ้ย นั่งที่ไหนก็ได้นะเธอนะ
ขอเรียกข้าก็เก่ง
ทุกคนเด็กใหม่เด็กใหม่เพิ่งย้ายมาเรียนที่นี่อ่ะอุ๊ย อยากท้าทายเด็กใหม่จังเลย
เองก็เองย้ายมาวันแรกก็มีเพื่อนเลยเด้อ
อ๋อ
กับ
อ๋อนักเรียนทุกคนวันนี้มีเด็กใหม่ย้ายมาเรียนโรงเรียนเรานะ ออกมาแนะนำตัวให้เพื่อนหน่อยจ้า ค่ะ ชื่อจริงชื่ออะไร
จริงๆเองสิ
สวัสดี สวัสดีจ้าฉันชื่อเด็กหญิง
ซากุระโชโกน
โอ้ย ฉันชื่อเด็กหญิงกนง <laughs> ไม่ใช่
กมลการกมลการมาจากไหนวะ พุทธิศักดิ์
โอ้ย สวัสดีค่ะฉันชื่อเด็กหญิง
พุทธิศักดิ์
ฉันชื่อเด็กหญิงภาชิรา พรงามแสงค่ะ ชื่อเล่นชื่อ
พลแก้ว
เฟิร์นค่ะ
เฮ้ยพิทยาพลแก้วมีคนแป้วเออมีคนแป้ว
เอ้ย เฟิร์นเหรออุ้ยชื่อเท่มากเลยนะไปนั่งได้เลยจ้ะนักเรียน เอ๊ะเดี๋ยวนะเธอ โรงเรียนนี้เขาไม่ให้ไว้ผมยาวนะจ๊ะ
เมื่อวานเองและเพื่อนคนอื่นแล้ว
อะไม่ให้ไว้ผมยาวเหรอเธอก็ดูเพื่อนๆแต่ละคน
ยกแล้วคุณครูก็พูดว่า
คุณครูให้ตัดผมสั้นถึงติ่งหู
โอ๊ย เองเองครูก็พูดอีกว่า ในห้องนี้สามารถไว้ยาวได้แค่เท่า
ไม่ โอ้ย
คอ
ไม่ ตัดถึงติ่งหู นะ วันพรุ่งนี้เธอไปตัดมันด้วยนะ เอ้ยไม่ใช่กลับบ้านไปเธอให้แม่เธอตัดให้ด้วยนะแล้วตอนเช้ามาถ้าครูเห็นเธอยังไม่ตัดนะครูน่ะ จะ อะไรดี
ไม่รู้คิดเอง
อ่ะ ก็ได้แล้วครูจะให้อภัยแล้วกันนะ แต่ถ้าเธอไม่ตัดมาอีกนะครูจะทำโทษเธอเลยนะเธอเป็นเด็กใหม่ค่ะรู้แล้วค่ะ เฮ้ย วิชาคณิตศาสตร์น่าเบื่อจังเลย ไม่อยากเรียนคณิตศาสตร์เลย
ฉันไม่มีวันจะเปลี่ยนหัวใจ
ปวดท้องอ่ะ
ตาใด ฉันก็จะรักแค่เธอ
คุณครูขาขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำค่ะไปได้ไปรีบไปรีบไปรีบมานะ
คำว่ารัก ขี้แตกค่ะ
ค่ะ ปวดท้องอ่ะ ปวดท้องปวดท้อง
ขี้แตกแน่เลย
ฉันกินอะไรมันเนี่ย
ตอนเช้าไม่ได้กินอะไรเลย เออว่ะตอนเช้าทุกคนต้องอุจจาระกันทุกคน
นี่ฉันขี้แตกไหลเป็นน้ำเหรอเนี่ย ตอนเช้าฉันก็กินข้าวแบบที่แม่ทำไว้ให้นะไม่ใช่มาม่านะ
แบบโจ๊ก แบบโจ๊ก
เออตอนเช้าฉันกินโจ๊กนี่หว่า เออใช่ฉันไม่ได้กินมาม่า เอ้ยไม่ใช่สิ ฉันไม่ได้กินข้าวที่แม่ทำฉันต้มโจ๊กกินเอา แล้วทำไมมัน
นั่นดีกว่าอาเลนรักแร้ดีกว่า
เป็นแบบนี้เนี่ย
นายฟังเพลงรักแร้ไหม
เฮ้ย
เอาเออเรื่องใหญ่แน่นอน
โอ้ยรู้สึกมันจะหายแล้วนะ ล้างตูดดีกว่า
อื
เสร็จแล้วกดชักโครก
มเด็ด เว้ย
ไปดีกว่า เดี๋ยวฉันจะเรียนไม่ทันเพื่อนเอา
หัวยองเนีย ก็เหมือน
มาแล้วค่ะคุณครู
จิง จิงกะเบล
มาแล้วก็ไปนั่ง
ดาจิงกะเบล
ไปนอนดีกว่า
เพลงรักแท้อะ ดีกว่าอย่า
เพื่อนๆ ครูไปกันแล้วมาเล่นโยนกระดาษกัน เฮ้ย นี่พวกนายจะเล่นโยนกระดาษกันทำไม
นี่มันเพลงชายดีกว่า
พวกนายมาพากันมาพับเป็นจรวดแล้วยิงใส่กันกัน โอเคโอเค พวกนาย เดี๋ยวคุณครูมาจะทำยังไงล่ะกระดาษเกลื่อนกลาดที่ครูก็ว่าหรอกว่าห้องเราไม่มีระเบียบวินัย เออนะสิไอพวกผู้ชาย เฮ้ย เดี๋ยวพวกเราค่อยไปเล่นตอนเที่ยงที่สนามเด็กเล่นแล้วกันนะ โอเคเพื่อน ได้เรียนวิชาอังกฤษนะจ๊ะ มา เดี๋ยวมาเริ่มเรียนกันเลย เดี๋ยวครูได้ข่าวว่ามีเด็กใหม่นะ ไหนใครเด็กใหม่ หนูค่ะ หนูใช่ไหม ชื่อเด็กหญิงอะไร เด็กหญิงพัชราพรงามแสงค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าเฟิร์นค่ะ อ๋อ โอเค เออ ฉันนึกถึง
นายรู้จักเพลงอะไรบ้าง
ไม่ต้องถาม
ซูลูปาก้า
ฉันอยากกลับบ้านจังเลย
ขอบคุณดีกว่า
นักเรียน วันนี้เรานะไม่ได้เลิกบ่าย 3แล้วนะ เราเลิก4 โมงแล้วจ๊ะ อ้าวทำไมอะครู แต่ก่อนเลิกบ่าย 3นี่ ก็พอดีว่าเราวันเรียน6วิชาก็ต้องเลิก 4 โมง
เพลงของตุน
เอ้า ก็มีครูคนใหม่มาไง เราอะ ก็ต้องเรียน6วิชาแล้วก็เลิก4 โมงเย็น4 โมงตรงนะ เวรใครก็ทำเวรเสร็จ4 โมงครึ่งนะ วันนี้วันอะไร วันนี้วันจันทร์ใช่ไหมนักเรียน
วันขี้แตก
วันจันทร์เว้นใครบ้าง หนูค่ะ ผมครับ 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 หนูค่ะ หนูค่ะ โอ้ เยอะอยู่นะ โอเค
ในชีวิตฉันเอ้ยนี่แก
ตอนบ่าย 3 เริ่มทำเวรได้เลยนะ
คนที่ร้องเพลงชาติไหม
เออไม่ใช่สิ ตอน 4 โมงเริ่มทำเวรได้เลยนะ ครูจะมีเวลาให้ทำเวรเสร็จถึง 4:30นะ โอเคนะนักเรียน โอเคค่ะ วิชาอังกฤษ จดเลยนะ จดเลยนะจ๊ะนักเรียน ใครไม่จดก็เรื่อง ใครไม่จดก็เรื่องของเธอนะ เดี๋ยวสอบก็ไม่รู้เรื่องหรอก จดเลยนะ จะได้จำได้นะนักเรียน แล้วเด็กใหม่ไว้ผมยาวทำไม พอดี
เองน่าจะรู้แล้วเพลงอะไร
แม่ไม่ให้ตัดค่ะ แม่ไม่ให้ตัดต้องไปบอกแม่ว่าให้ตัดไปขอ ตามจริงอะไว้ผมยาวได้แต่ต้องไปขอผอ.ก่อนนะ แต่สีผมเธอเนี่ยไม่ได้นะ สีผมเธอต้องเหมือนเพื่อนๆนะ
ทำไมเพื่อนเป็นสีอื่นด้วยอะ
นี่อายาย่าเนี่ยไอหัวม่วงเนี่ย เธอน่ะไปย้อมสีผมเหมือนเพื่อนคนอื่นบ้างเถอะนะ
สงสัยที่ผมเข้มเกินไป
เธอก็ด้วยนะ มิน หัวสีน้ำเงิน ย้อมสีผมเหมือนเพื่อนด้วย สีน้ำตาล สีดำ สีแดงเนี่ย เธอก็ด้วยนะเด็กใหม่ โอเคนะ โอเคค่ะ ถ้าจะไว้ก็ไปต้อง ถ้าจะไว้ก็ไปขอผอ. ถ้าไม่อยากไว้ก็ไปตัดนะ โอเคนะ โอเคค่ะ เพื่อนๆ ถึงเวลาไปเรียนพละกันแล้ว เด็กใหม่ปาไปเรียนพละกัน พละคืออะไรอะ วิชาพละวิ่งไง ออกกำลังกายให้แข็งแรง เฮ้ย อยู่ที่โรงเรียนเก่าของฉันน่ะ ฉันก็เคยเรียนพละเหมือนกัน ครูให้วิ่งรอบสนามตั้ง5 รอบอะ โห 5 รอบเลยเหรอ แต่ที่โรงเรียนเราอะ วิ่งรอบสนามแค่2 รอบเอง 2 รอบก็ ไปเรียนวิชาอะไร
สนามไม่ค่อยใหญ่นี่
วิชา ซ้อมรำละ ซ้อมรำมันคืออะไรหรอ ซ้อมรำก็เธอต้องซ้อมรำให้ได้ไง
ซ้อมรำให้ได้คืออะไรวะ
เดินเป็นแถวสิ
รู้จักมิสเตอร์บีนไหม้โอ้มัน
เฮ ย ยาย่า คนที่เดินข้างหน้าน่ะเดินเร็วๆหน่อยได้ไหม
บีนเตอร์ มิสเตอร์บีนหรือมิสเตอร์บีน
เธอใจเย็นๆก่อนได้ไหม มินนี่
มิสเตอร์ บีท
พรุ่งนี้ฉันจะไปตัดผมดีไหมนะ ไม่ตัดดีกว่าเดี๋ยวไปขอผอ. ไปขอผอ.ตอนเย็นดีกว่า เธอตอนนี้ 10:50 แล้ว 10:50 ก็นั่นน่ะแหละ เออ ผ่านไป เฮ้ย เลิกเรียนแล้ว
ขึ้นแบบ
ฉันไม่ใช่เวรวันนี้ทำไมฉันเลิกช้ากว่าเพื่อนอีกอ่ะ เฮ้ย ทำไมต้องมีเรียนพิเศษสำหรับฉันด้วย ฉันเรียนพิเศษแค่คนเดียวเองเนี่ย ทำไมฉันต้องมาเรียนพิเศษแค่คนเดียวเอง นั่นไงผอ.คุณผอ.คะ อะไรหนู มีอะไรหรือเปล่า
แดงโหลดแอปแก้
เอาแล้วเธอใส่ไว้ผมยาวทำไม ขอไว้ผมยาวได้ไหม ได้สิ แต่ว่าถ้าเธออยากตัดเธอก็ต้องมาขอผอ.อีกครั้งนะว่าจะตัดน่ะ โอเคไหม โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะผอ. บาย เดี๋ยวผอ.จะกลับตอนไหนผอ.ในกลับ6 โมงนี่แหละ อ๋อ เฮ้ย กว่าจะเลิกเรียน ก็นานมากเลยนะ ฉันเรียนพิเศษถึง5 โมงเลย ฉันเรียนพิเศษเสร็จ5 โมง กลับบ้านดีกว่า บ้านก็อยู่ใกล้ๆเอง วันฉันจะ คุณครูบอกว่าให้ไปย้อมสีผม
ปาก
ฉันก็จะต้องไปย้อมสีผม ฉันย้อมสีผมตอนนี้ ไปอาบน้ำแล้วก็ไปย้อมสีผมก่อนดีกว่า เสร็จแล้ว กลับบ้านมา ดีจังเลย เพื่อนไม่ว่าด้วย เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าสนุกอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะเป็นกำลังใจนะคะ อย่าลืมกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย